รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับผมตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของอำเภอน้ำปาดนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในตัวอำเภอผ่านตลาด แยกแรกนะครับตรงสามแยกใหญ่แล้วก็เป็นบายพาสนะครับมุ่งหน้าเข้ามา ในตัวตลาด ครับก็ เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกตลาดนะหลังไฟแดงแรก ก็พุ่งตรงเข้ามานี่เลยนะครับ ไปตามถนนหลัก ผ่านหน้าวัด เพื่อออกจากตัวอำเภอ <laughs> มุ่งหน้าไปที่ ท้ายเขื่อนสิริกิติ์นะครับนี่เลยตามป้ายหนึ่งสามสามเก้า บ้านปากนายนะครับไปตามนี้เลยก็อีกหลายกิโลอยู่แล้วไปเจอกันที่จุดลงแพนะครับเพื่อที่จะข้ามไป อำเภอนาหมื่นอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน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 นั่นเอง อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณ ลง ท่าแล้วนะครับซ้ายมือก็จะเป็น หน่วยพิทักษ์อุทยาน นะครับของบ้านห้วยไผ่ แล้วก็มีช่องซ้ายวิ่งลงไปนี่เลย ก็ค่อยๆไปกันแล้วกันเนาะ เนี่ยแล้วก็จะมีทางลงซ้ายมือเป็นทางแดงนะครับเป็นท่าแพ ถ้ามีรถเยอะเราก็ต้องต่อคิวนี่ไงต่อคิวตามรถ นี่ ก็ลงไปทางซ้ายมือวนไปตามไหลทางตามรถคันดำข้างหน้าเรา ส่วนใครจะจอดทานอาหารร้านอาหารแถวนี้ก็ พิจารณากันเอาเองนะครับนี่คือทางลงนะครับค่อยๆลง เนาะ รถเล็กรถอะไรก็มาได้หมดละ รถกระเลเล้งอะไรประมาณนั้น นี่ไงโอ้แพเดี๋ยวนี้เขาทำให้สะดวกแล้วเขาทำใหม่ เนาะ เออโอ้น้ำมันขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้นช่วงนี้ อ่าเขาเรียกอะไร นักท่องเที่ยวรถอาจจะน้อยนิดนึง เราก็ลงแพเรียบร้อยแล้ว รถบรรทุกผู้โดยสารสามสิบบาทต่อคน สำหรับผู้โดยสารที่นั่งมาบนรถนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนแพแล้วนะครับเรืออยู่ที่บ้าน ปากนายแล้วนะครับ จากอำเภอน้ำปาดมุ่งสู่บ้านปากนายประมาณห้าสิบกิโล นะครับก็จะถึงแพ นะครับ อัตราค่าโดยสารนะครับสำหรับรถบรรทุกที่บรรทุกผู้โดยสารมาก็ ราคาตามนี้ สามสิบบาทต่อคนหมายถึงรถโดยสารนะครับที่มีผู้โดยสาร ส่วนรถ รถเล็กนะครับ คันละสามร้อยนะครับเนี่ยรถเก๋ง ติ๊กตอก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 นะรถตู้ติ๊กตอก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 โอ้โห รถบรรทุกหนักติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับก็คือ มอเตอร์ไซค์ใหญ่นั่นเองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอบคุณที่ให้ใช้บริการ แพเรานะครับมีแอปด้วย ช่วงนี้ก็รอเตรียมออกเรือเนื่องจากว่า เรือที่ฝั่งโน้นก็ทยอยข้ามมาเพื่อจะมาเทียบท่า นะครับ เสร็จแล้วเรือเราก็จะออก ตรงนี้เรือเราก็ ทำการปิดท้ายเรือ นี่คือคนขับเรือของเรากัปตันกัปตันเออเขาเรียกกัปตัน <laughs> กัปตันเรือ นะครับอันนั้นต้นหน เออไหนละต้นหนโอ้ต้นหนอยู่นู่น
กัปตันนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
เออเอาสองนาทีเลยใช่ไหม
ทำอาหารนั่นนะที่ว่าเสิร์ฟอาหาร
นู่นนะครับก็มาเทียบท่าของเราก็ เตรียมออกนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดของกัปตันเรือเป็นผู้ <laughs> ควบคุมเรือ ในการที่จะเดินทางข้าม ข้ามน้ำจืด ก็คือเขื่อนสิริกิติ์นะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอนาหมื่นนะครับ โซนนู้นก็เป็น ถ้าจำไม่ผิดก็คือบ้านปากนายโซนเดียวกันนะครับแต่ขึ้นกับอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน นะครับ เรือลำนั้นก็มาแล้ว ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึง ท่าขึ้นเรือแล้วนะครับซึ่งบริเวณท่าขึ้นเรือโซนฝั่งบ้านนาหมื่นเอ้ยอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่านฝั่งนี้ก็จะมีแพ เป็นสวนอาหารไว้คอยรอรับนักท่องเที่ยว นะครับเพื่อจะดื่มด่ำ บรรยากาศในบริเวณผิวน้ำในเขื่อนนะครับแล้วก็ รับลมเย็นๆทานอาหาร เกี่ยวกับสัตว์น้ำนะครับบนแพปลาเอ้ยแพแพร้านอาหารพูดผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อ เรือจอดเทียบท่าเราก็ต้องไปเตรียม standby รถเพื่อจะ ถอยรถขึ้นท่านะครับแล้วก็เดินทางไปตามเส้นทางนู้นขึ้นไปถนน หลักนะครับแล้วก็ลงเขาไปเข้าสู่อำเภอนาหมื่นแล้วก็ เข้าสู่อำเภอนาน้อยสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นระดับต่อไปนั่นเอง